สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคำสะกดในมาตราไม่ตรงมาตรากันนะคะ ได้แก่แม่กก แม่กบ แม่กด และแม่กลค่ะ มาตราแรกที่เราจะเรียนก็คือ แม่กกค่ะ มาฟังเพลงแม่กกกันนะคะ
เพลงมาตรากก
มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆรอกโชกเมฆรอกโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอละครังตีดังกังวานคอละครังตีดังกังวานสรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆรอกโชกเมฆรอกโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
ค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะเพลงแม่กก มาตราแม่กกนะคะ จะมีตัวที่เป็นตัวสะกดแม่กกทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ได้แก่กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังค่ะ ตัวสะกดที่เป็นตัวสะกดแม่กกตรงมาตราก็คือกอไก่นะคะ ส่วนขอไข่ คอควาย และคอระฆังนั้นถือว่าเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราค่ะ ทีนี้เด็กๆมาท่องจำบทร้อยกรองกันนะคะ แม่กกตกทุกข์หนัก ทุกเมฆพัก อย่าชงน กอขอคอ คออย่าสับสน ออกเสียงกอ ดูดีดี ตัวอย่างคำในมาตราแม่กก สะกดด้วยกอไก่ เช่น สุข มาก สกปรก มุก สะกดด้วยขอไข่ เช่น เลข สุข สุนัข โทรเลข ประมุข สะกดด้วยคอควาย เช่น โรค สามัคคี ยุค พัก ประโยค เทคโนโลยี บริจาค โชค นาค สะกดด้วยคอระฆัง เช่น เมฆ สะกดด้วยกรอ เช่น จักรวาล เครื่องจักร สะกดด้วยคอรอ เช่น สมัคร ทีนี้เด็กๆมาฝึกอ่านประโยคที่มีตัวสะกดในแม่กกกันค่ะ แม่บอกว่าโชคดีที่มีลูกน่ารักทุกคน พี่เล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์จนเปียกโชก เราไม่เล่นคลุกคลีกับผู้ป่วยเพราะจะติดโรคได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขของชาติ คราวนี้เรามาเรียนแม่กดกันนะคะเด็กๆ มาฟังเพลงมาตราแม่กดกันก่อนค่ะ
ออดแอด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 
มีดอสะกดคำใดพูดอย่างมั่นใจว่าต้องใช่เลย ดอสะกดเช่นกำเนิดเกิดอ้อช่างบรรเจิดคือคำแม่กดกอดกัดจัดทดสดลดนี่และแม่กดมีดอเหมือนกัน อยากให้เธอมาเรียนกับฉันจะได้อ่านกันเขียนกันเพลิดเพลิน
ออดแอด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 
มีดอสะกดคำใดพูดอย่างมั่นใจว่าต้องใช่เลย ดอสะกดเช่นกำเนิดเกิดอ้อช่างบรรเจิดคือคำแม่กดกอดกัดจัดทดสดลดนี่และแม่กดมีดอเหมือนกัน อยากให้เธอมาเรียนกับฉันจะได้อ่านกันเขียนกันเพลิดเพลิน
ออดแอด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 
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตจะสังเกตเห็นว่าในเนื้อเพลงนี้นะคะ มีดอเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งดอนี้ถือว่าเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดที่ตรงมาตรานะคะ เพราะว่ามาตราตัวสะกดนั้น จะมีดังต่อไปนี้คือ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐานทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี และสอเสือค่ะ ดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตรา ส่วนตัวที่เหลือนั้นเป็นตัวสะกดในแม่กดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ มาท่องจำบทร้อยกรองกันค่ะ แม่กด หมดหยาดหยด ทุกบาทบท คำเหล่านี้ ตัวสะกดต่างมากมี อยู่แม่กด แน่แท้หนอ จอชอ ซอดอตอ ถอทอทอ ตอและถอ ทอทอ สอสอสอ ล้วนอยู่ในคำแม่กด ต่อไปเป็นตัวอย่างคำแม่กดประกอบภาพนะคะ ผักกาด มด ใส่บาตร กระโดด ทองหยอด รถ กวาด มะกรูด โยเกิร์ต วัด มังคุด มีด บิงโก สลัด เห็ด ครุฑ ข้าวโพด กระดาษ เป็ด ขวด เมล็ด แครอท ละมุด มะเขือเทศ โกรธ เพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วและแม่นยำในการอ่าน เด็กๆมาฝึกอ่านบทร้อยกรองกันอีกครั้งนะคะ ผู้ขี้เกียจกระเดียดกระจาด ไปตลาดไม่ถนัด ซื้อมาสารพัด อย่าสะบัดพูดขี้ปด นักปราชญ์ฉลาดคิด พูดไม่ผิด ซื่อสัตย์หมด จะเกิดประเสริฐยศ มิได้อดแต่สักนิด บาทบทจดอย่าคลาด ในกระดาษวาดอย่าผิด อย่าคิดขบถมิตร จะต้องติดโทษในคุก เอาล่ะ เป็นไงบ้างคะ การเรียนตัวสะกดของเราแม่กกแม่กดในวันนี้สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ฝึกท่อง ฝึกอ่านให้คล่องแคล่วและชำนาญนะคะ สวัสดีค่ะ